สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมานำเสนอสินค้าตัวใหม่นะครับของทาง Razer นะครับสินค้าตัวนี้นะครับจะเป็นสินค้าที่อยู่ในตระกูล Wireless Present นะครับชื่อว่าตัว J-Click นะครับ A416 J-Click นะครับ A416 นะครับใช้ทำอะไรนะครับตัวอุปกรณ์ตัวนี้ของเรานะครับจะใช้ในการส่งสัญญาณภาพและเสียงไร้สายนะครับเพียงแค่เราเสียบใช้งานของตัว USB dongle นะครับเข้ากับตัวอุปกรณ์โน้ตบุ๊กแล้วก็กดปุ่มส่งภาพนะครับก็สามารถส่งภาพไร้สายได้ทันทีนะครับใช้ได้ทั้งในห้องเรียนห้องประชุมนะครับแล้วก็ใช้ภายในบ้านได้ นะครับผม ถัดมานะครับการใช้งานของ J-Click A416 นั้นก็ง่ายมากๆนะครับเพียงแค่เรานะครับเสียบสัญญาณนะครับ HDMI นะครับจากตัว J-Click นะครับไปที่ตัวจอทีวีนะครับหรือจอ LED Touchscreen ที่เราต้องการนะครับจากนั้นนะครับนำ USB dongle หรือ HDMI dongle นะครับเสียบเข้าไปที่ช่องคอมพิวเตอร์นะครับของ USB นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับให้ไฟตัวนี้ นิ่งนะครับก็จะสามารถกดปุ่มส่งภาพได้ทันที นะครับ พอนิ่งแล้วนะครับก็กดปุ่มได้เลย นะครับก็จะสามารถส่งภาพจากโน้ตบุ๊กนะครับขึ้นไปบน LED Touchscreen ได้เลยนะครับฉะนั้นการใช้งานลักษณะนี้จะทำให้การใช้งานเนี่ยมันค่อนข้างง่ายนะครับ ผู้ใช้งานในห้องประชุมเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีความรู้ด้านไอทีสูงนะครับแค่นำอุปกรณ์มาเสียบแล้วก็กดปุ่มนะครับก็จะส่งภาพทันทีนะครับจะช่วยให้การใช้งานง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ถัดมานะครับการส่งภาพไร้สายผ่านทางอุปกรณ์มือถือและ Tablet นะครับนั้นทำง่ายมากๆนะครับเพียงแค่นำอุปกรณ์มือถือนะครับที่ต้องการส่งภาพไร้สายนะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi กับ J-Click นะครับ แล้วถ้าเป็น iOS นะครับเราสามารถทำการส่งภาพผ่าน AirPlay ได้เลยนะครับถ้าเป็นมือถือ Android นะครับ ให้เราทำการนะครับโหลดแอป J-Click ก่อนนะครับหรือสแกน QR code ดาวน์โหลดแอปได้เลยนะครับจากที่ด้านหน้า Home ของ J-Click นะครับ แล้วก็สามารถส่งภาพได้ทันทีนะครับจะเป็นในลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่ส่งจากทางมือถือนะครับก็จะสามารถสะท้อนภาพหน้าจอมือถือได้ทันทีเพื่อที่จะใช้งานในการ present ในที่ประชุมนะครับได้อย่างสะดวกรวดเร็วนะครับในกรณีที่เรามีภาพจากไซต์งานต่างๆหรือมีภาพที่ต้องการนำเสนอกันนะครับก็นำเสนอจากมือถือหรือ Tablet ได้ทันทีครับ ถัดมานะครับก็จะมีฟังก์ชันไวท์บอร์ดนะครับให้ใช้งานนะครับ นอกจากในส่วนของการส่งภาพไร้สายผ่านทางมือถือแท็บเล็ตนะครับอุปกรณ์โน้ตบุ๊กและคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับ เรายังมีฟังก์ชันไวท์บอร์ดนะครับให้ใช้งานนะครับ ฟังก์ชันไวท์บอร์ดนะครับก็จะเป็นหน้ากระดานนะครับหนึ่งหน้าเลยสามารถเขียนนะครับ annotation เพิ่มเติมกันได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น จะลองเขียนให้ดูนะครับ ก็เขียนได้เลย นะครับค่อนข้างสะดวกนะครับ นอกจากเขียนคอมเมนต์เสร็จแล้วนะครับ ถ้าต้องการที่จะทำการส่งงานนะครับ ก็ยังทำการ generate เป็น QR code ขึ้นมาได้ด้วยนะครับถ้าเรา generate QR code นะครับ คนที่สแกนก็จะได้รับไฟล์งานนะครับที่เรานำเสนอกันทันที นอกจากฟังก์ชันไวท์บอร์ดแล้วนะครับ เรายังมีส่วนของฟังก์ชันที่เป็น annotation ด้วยนะครับ ไว้ใช้ในการคอมเมนต์นะครับภาพนะครับที่นำเสนอขึ้นมาจากตัว J-Click นะครับยกตัวอย่างให้เห็นนะครับในภาพนี้ในตัว J-Click นะครับ A416 เองนะครับเขาจะมีแถบเมนูอยู่ทางด้านทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเป็นรูปเฟืองเล็กๆนะครับ ที่เห็นอยู่ทางมุมนี้นะครับ ซึ่งเขาจะมี หน้าเมนู shortcut ที่สามารถกลับไปหน้า home ได้นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชัน annotation นะครับ annotation เนี่ยเวลาเรากดปุ๊บจะมีเมนูขึ้นมาทั้งสองข้างนะรู้จักแบบนี้นะครับ กดรูปปากกานะครับ จะมีเมนู ฟังก์ชันปากกายังลบแทรกรูปอยู่ตรงนี้ให้นะครับดังนั้นเราสามารถใช้ฟังก์ชันปากกาแล้วมาคอมเมนต์นะแบบนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเรามีภาพที่ต้องการนำเสนอ นะครับ ก็เขียนลงไปแบบนี้ได้ทันทีนะครับค่อนข้างสะดวกนะในการใช้งาน ปุ๊บ เราก็สามารถ save annotation ได้ด้วยนะครับ กดที่ถูกนะครับ ก็จะ save ได้ทันทีนะครับ ไม่ใช้นะครับก็กดปิดกากบาทไปนะครับ แบบนี้นะครับก็กดออกนะครับมันก็จะ เป็นฟังก์ชัน annotation นะครับ J-Click A416 รุ่นนี้นะครับ จะรองรับการส่งสัญญาณภาพนะครับ ทั้งอุปกรณ์ที่เป็น โน้ตบุ๊กนะครับ มือถือแท็บเล็ตนะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับ ได้สูงสุดถึง 6 อุปกรณ์ในหน้าจอเดียวนะครับ จะเป็นอย่างภาพที่อยู่ทางด้านหลังนะครับ ก็จะมีตั้งแต่โน้ตบุ๊กนะครับ ก็มีมือถือไม่ว่าจะเป็น iOS Android ต่างๆนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เรายังสามารถจัดคิวในการนำเสนอได้ด้วยนะครับ ซึ่งจะบ่งบอกค่อนข้างละเอียดเลยตั้งแต่ IP นะครับ ชื่อเครื่องนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องชนิดไหนนะครับ อันนี้ถ้าเป็นของ iOS ก็จะเป็นรูป Apple นะครับ ถ้าเป็นเครื่องที่เป็น Android เองก็จะเป็นรูปหุ่นยนต์นะครับ ถ้าเป็น PC เองนะครับ จะบ่งบอกนะครับว่าส่งผ่านทางตัว USB dongle นะครับ จะเห็นค่อนข้างชัดเจน ในเรื่องของการควบคุมเสียงนะเราสามารถแตะเลือกเสียงได้เลยนะครับ ที่ต้องการจะฟังเสียงจากอุปกรณ์เครื่องนั้นๆนะครับ เลือกภาพ present ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการ present เครื่องไหนนะครับ แค่กดกากบาทนะครับก็สามารถปิดเครื่องนั้นได้เลย นะครับผม ฟังก์ชันถัดมานะครับ ตัว J-Click Android ของเรานะครับ จะมีพอร์ต USB ให้ใช้งานถึง 2 พอร์ตเลยนะครับ อีก 1 พอร์ตเนี่ยจะใช้ในการเชื่อมต่อผ่านทัชสกรีนไร้สายนะครับ อีก 1 พอร์ตก็จะสามารถเสียบพวกแฟลชไดรฟ์เมาส์คีย์บอร์ดเพื่อที่จะใช้งานร่วมกันกับตัว J-Click A416 ได้นะครับ ในส่วนของการ ใช้งานนะครับ ถ้าเราเสียบตัว USB แฟลชไดรฟ์มานะครับเราก็จะสามารถเข้าในส่วนของ Document นะครับ แล้วก็จัดการข้อมูลในแฟลชไดรฟ์ได้นะครับ ดึงรูปก๊อปภาพต่างๆนะครับ ได้หมดเลยนะหรือว่าจะดูภาพดูวิดีโอได้ด้วย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการใช้งานของตัว พอร์ต USB ทั้งสองช่อง นอกจากฟังก์ชันนะครับ ส่งภาพไร้สายแล้วนะครับ ตัว Android เองนะครับ แอปเขายังมีฟังก์ชันพิเศษนะครับ TV Mirror นะครับที่ใช้ในการดึงภาพกลับลงมาดูบนมือถือนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำการส่งภาพขึ้นให้ดูนะครับ ถ้าเราส่งภาพขึ้นไปแล้วนะครับ ในหน้าแอปของตัว J-Click เองนะครับ จะมีคำว่า TV Mirror อยู่นะครับ เรากดที่ TV Mirror นะครับ จะเป็นการดึงภาพนะครับ กลับลงมานะครับ เพื่อที่จะมาควบคุมบนมือถือเราเลยนะครับ ซึ่งสะดวกมากนะครับ เราสามารถควบคุมสไลด์ได้เลยนะครับ จากหน้ามือถือ ถ้าต้องการจะคอมเมนต์นะครับ ใช้ปากกานะครับ เลือกสี วงลงไปแบบนี้ได้เลย นะครับสะดวกมากๆเลย นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ต้องการจะลบก็กดรูปถังขยะนะครับ ลบได้ทันทีนะครับ เพิ่มลดเสียงได้นะครับ สั่งเพิ่มลดเสียง กลับหน้า Home ได้ด้วยนะครับ หน้า Home ซึ่งตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันที่สะดวกมากๆนะครับ ซึ่งสามารถดึงได้มากกว่า 1 เครื่องนะครับ ฟังก์ชันสุดท้ายของเรานะครับ จะเป็นฟังก์ชันนะครับ Multi Show นะครับ ฟังก์ชัน Multi Show เนี่ยจะมีไว้ในการส่งภาพนะครับ จากห้องประชุมห้องหนึ่งนะครับ ไปยังห้องอื่นๆนะครับ โดยผ่านทาง network นะครับ หลักการทำงานนะครับ เราจะนำ J-Click นะครับ 1 ตัวนะครับ เป็นตัว main นะครับ เพื่อเซตให้เป็น TX นะครับ ในการรับส่งนะครับแบบในดังภาพนี้นะครับ จากนั้นนะครับตัว J-Click ตัวอื่นเนี่ยเราจะเซตให้เป็นตัว RX นะครับ เป็นตัวรับข้อมูลนะครับ เราสามารถส่งได้มากถึง 254 ตัวพร้อมกันนะครับ ลักษณะการทำงานนะครับของตัว Multi Show จะเป็นแบบนี้ครับ ในห้องประชุมนะครับที่มี J-Click ห้องแรกนะครับ เราส่งภาพไร้สายนะครับ จากอุปกรณ์ต่างๆ ขึ้นไปที่ J-Click นะครับ J-Click จะส่งต่อไปยังตัวอื่นๆ ให้อัตโนมัตินะครับ แบบนี้เลยนะก็จะเป็นลักษณะการทำงาน Multi Show นะครับ ซึ่งจะช่วยในการลดค่าใช้จ่ายและประหยัดการเดินสาย นะครับ ให้องค์กรเนี่ย คุ้มค่ากับการใช้งานนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับจะเป็นการแนะนำในส่วนของตัว dongle ของเรานะครับ dongle ของเราเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกใช้งานได้ 2 รูปแบบเลยนะครับ แบบที่1นะครับจะเป็นแบบ USB dongle นะครับ ตัว USB dongle เนี่ยจะมีข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถเสียบใช้งานกับโน้ตบุ๊กทั่วไปได้เลยนะครับ ที่มีพอร์ต USB ส่วนลูกค้าท่านใดนะครับที่ติดปัญหาในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ที่ทางบริษัทอาจจะบล็อก USB ไว้นะครับ เราสามารถใช้ตัว HDMI dongle ได้นะครับ HDMI dongle เนี่ยก็ยังสามารถเสียบเข้ากับพอร์ต HDMI นะครับและใช้ USB เนี่ยเป็นไฟเลี้ยงเท่านั้นนะครับ ก็กดปุ่มเดียวส่งภาพได้เหมือนกันนะครับผม ก็วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำสินค้าตัว J-Click A416 เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ